ผมผมตีทันเดอร์ครับ วันนี้พี่ตีพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า HONDA CBR หกห้าศูนย์ อาร์ ครับ รถคันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์เพียง หกพัน กิโลเมตรเท่านั้นครับ มาพร้อมกับท่อแต่ง เอ อาร์ นะครับ เป็นของแท้เบิกศูนย์ครับ รถใช้มือเดียวจะสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหมมาฮะ มาชมกันเลย เลขไมล์คันนี้วิ่งมา หกพันสองร้อยแปดสิบแปด กิโลเมตรแท้ เรามีเลขไมล์จากลูกค้าให้ดูทุกคันครับจอเรือนไมล์ครับ สวยใสไม่มีรอยขีดข่วนฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชันไฟติดครบทุกดวงปุ่มกดก็สามารถใช้งานได้ตามปกตินะนี่ มาครับ หัวโช้คสวยไม่มีรอยขันรอย service แผงคอบนเดิมสวยไม่มีรอยเลยครับประกับไฟฟ้าเดิมตัวสอนต่างๆไม่มีเรือนรางปลอกแฮนด์เดิมตุ้มปลายแฮนด์เดิมครับมือคลัตช์มือเบรกเดิมครับไม่คดไม่งอกระปุกมันเบรกไม่มีรั่วซึมสีไม่มีหลุดร่อนนะฮะประกับคันเร่ง ตัวสอนต่างๆไม่มีเรือนรางครับกุญแจชิปครบสองดอกครอบถังเดิมน็อตเดิมทุกตัวฝาถังสวยครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบสติ๊กเกอร์กันถังแต่งจาก จี ที อาร์ ครับนี่ฮะเป็นลายคาร์บอนสวยครับมียางกันรอยด้านข้างด้วยครับคันนี้ต้องบอกว่าโหออปชั่นครบจริงๆเบาะนั่งเบาะซ้อนครับเป็นหนังเดิมเดินด้ายสีแดงไม่มีขาดไม่มีรูแฟนดี้ท้ายเดิมสวยสติ๊กเกอร์เต็มครบทุกจุดแทบไม่มีรอยขนแมวเลยฮะด้านหน้า คันนี้คงเป็นชิวหน้าเดิมนะครับโคมไฟหน้าเดิมสวยครับเป็นแบบ Full แอล อี ดี ไม่มีรอยหินเลยครับมาฮะบังโคลนด้านหน้าครับต้องบอกว่าเป็นสีเดิมไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวยางด้านหน้าจะคงเป็นยางเดิมติดรถจากศูนย์นี่คือ หกพัน กิโลเมตรแท้แน่นอนครับขอบล้อด้านหน้าครับสติ๊กเกอร์เดิมไม่มีถลอกไม่มีดุ้งจานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยครับกระบอกโช้คด้านล่างนะฮะไม่มีรอยหินรอยล้มมาสไลด์คาลิปเปอร์เดิมสวยครับไม่มีรอยครับแผงหม้อน้ำเดิมไม่มีบุบยุบและรั่วซึมคอท่อสวยครับไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าด้านข้างอกล่างสวยนะครับไม่มีรอยกระแทกแตกร้าวนะฮะไฟดิ้งด้านขวาสติ๊กเกอร์เต็มครบทุกจุดไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนแตกร้าวเช่นเดียวกันฝาวาล์วสวยไม่เคยเปิดไม่มีรั่วซึมและคราบกาวนะฮะแข้งเครื่องเดิมสีเดิม นะครับไม่เคยเปิดไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะนะฮะพักเท้าเดิมครับเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักขยับหลังไม่คดไม่งอครับคันนี้มาพร้อมท่อแต่งจาก Austin Racing เป็นของแท้เบิกศูนย์ครับ นี่ ตาติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งกับตาเร่ง นี่ครับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นิ่งอัตราเร่งดีครับไม่มีสะดุดแน่นอนสวิงอาร์มฝั่งขวาไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือว่าเก็บงานฮะจานเบรกด้านหลังก็เป็นร่องเพียงเล็กน้อยมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ขอบล้อด้านหลังครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับยางหลังเดิมติดรถจากศูนย์สภาพอยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับท้ายสั้นแต่งนะครับผมแล้วก็นี่ครับท้ายเดิมสวยครับศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนนะครับมาฮะ ฝั่งซ้ายครับโซ่เตอร์เดิมติดรถจากศูนย์ครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือว่าเก็บงานเลยครับพักเท้าฝั่งซ้ายเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักคันเกียร์ฮะมาดูครับไม่คดไม่งอครับแข้งเครื่องฝั่งซ้าย ไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะครับฝาวาล์วสวยครับไม่มีรั่วซึมและคราบกาวฮะ ไฟลิ่งด้านซ้ายครับสติ๊กเกอร์เต็มครบทุกจุดไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนแตกร้าวเช่นเดียวกันหน้าเครื่องฝั่งซ้ายมาดูครับ แห้งใสตามสไตล์ Thundersuperbike นนทบุรีครับกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินและล้มสไลด์เลยนะฮะ เอาละฮะคันนี้เราเปิดราคาไว้นะครับอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นดาวน์เริ่มต้นเพียง สามหมื่นสี่พัน บาทฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีขนส่งทั่วประเทศฟรีค่าโอนเงินสดลดได้อีกรับแลกเทิร์นรถเล็กทุกรุ่นบิ๊กไบค์ทุกรุ่นถ้าคุณหาอยู่บิ๊กไบค์คุณภาพดีการันตีเลขไมล์แท้มาที่ท่านครับ Thundersuperbike นนทบุรีครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ